I'm falling, yeah. And you don't wanna let me go. แต่ฉันยังยิ้มให้เธออยู่ดี Oh. Hey, hey, hey. ที่มัน burn ออกมันไม่ไฟลองวิ่งวนใน loop ที่ออกไม่ได้ทุกครั้งที่ฉันพยายามตัดเธอก็กลับมาดึงมันโชคชะตาตั้งใจไม่ให้ฉันหายจากเธอสักทีเธอบอกให้ฉันอยู่แต่พอเช้าเธอก็ลบฉันทิ้งมันเชื่อฉันคือรอยดินมันกระจกที่เธอปาดออกฉันเจ็บจนไม่เหลือชิ้นส่วนให้ซ่อมแต่เธอยังยิ้มมันไม่เคยทำอะไรผิดเลยสักอย่าง Run from the pain but the pain run fast แต่เธอก็ chapter ที่ฉันปิดไม่ได้ใครบอกให้รักไม่มีใครบอกแต่ฉันก็ยังหลงมันโดนสะกดทุกคืน Triple time heartbreak break me in a dark way รักเธอเหมือนเกมที่ไม่มีทางชนะแต่ยังเล่นซ้ำอยู่ดีฉันนี่ความรู้สึกไม่พ้นเหมือนข้าโดนโซลัมไว้กับเงาของเธอยิ่งดิ่งก็ยิ่งจมยิ่งรักก็ยิ่งเจ็บแต่ฉันก็ยังเดินกลับไปหาเธอทุกครั้งอยู่ดี ช่วยดึงฉันขึ้นจากเหนี้ทีเพราะมันมีแต่เธอกับฉันที่กำลังหายใจไม่ออกเธอหัวใจเธอไม่เหลือที่ใครขอแค่เศษเล็กๆให้ฉันก็ได้ถ้าเธอจะฆ่าฉันก็ขอให้ทำฉันไปเพราะฉันอยากอยู่กับเธอให้นานที่สุดเท่าที่ลมหายใจฉันทนไหว ฉันกลัวฉันคืนจากในวันนี้ที่ช่วยฉันจะไม่เคยไม่เธอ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  เธอไม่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 เธอ Tell me, tell me, tell me first. Tell me, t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 ell me first. ฉันคืนคำโกหกตัวเองทุกคืนบอกว่าเธอจะกลับมาทั้งที่รู้ว่าเธอจะไปไกลกว่าเดิมแต่ฉันก็ยังมองหาแสงของเธอแม้รู้ว่าแสงนั้นเป็นไฟที่พร้อมเผาฉันให้ตายซ้ำอีก You don't care I'm aware but I still stay there like I'm chained to the pain that you made. Break breath, death step, fall deep, no help แต่ฉันก็ยังกลับไปเหมือนคนโง่ที่ไม่รู้จักเดินออกมา Can't escape, heartache, mind shake, soul break ฉันตายทีละนิดทุกครั้งที่เธอหายไป I gave you everything I had แต่เธอไม่เคยรู้เลยว่าฉันสลายไปแค่ไหน Night after night ฉันพังอยู่ในห้องมืดเดินคนเดียวแต่ก็เอามือแตะหน้าอกแล้วภาวนาให้เธอกลับมาเสมอช่วยดึงฉันขึ้นจากเหนี้ทีเพราะฉันหายใจไม่ถึงเธอเลยจริงๆแม้เธอจะไม่สนใจฉันเลยฉันก็ยังเป็นใครสักคนในคืนที่เธอร้องไห้เธอเธอทำฉันเจ็บก็ขอให้เจ็บจากมือเธอเธอก็ไม่รู้ฉันก็ยังได้อยู่ใกล้เธอ ฉันยังได้อยู่ใกล้เธอ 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 Feeling to make time with ฉันนั้นขึ้นจากเหวนี้ที เพราะฉันหายใจไม่ถึงเธอเลยจริงๆแม้เธอจะไม่สนใจฉันเลยฉันก็ยังอยากเป็นใครสักคนในคืนที่เธอร้องไห้ถ้าเธอจะทำฉันเจ็บก็เพราะยังไม่รู้ ฉันยังได้อยู่ใกล้เธอ ฉันยังได้อยู่ใกล้เธอ คืนนี้ถ้าเธอไม่เรียกชื่อฉัน ฉันอาจหล่นหายไปจากโลกของตัวเอง
แต่ถ้าเธอเรียกแม้แค่ลมหายใจ ฉันจะกลับไปแม้ต้องคลานผ่านความเจ็บทั้งหมดที่เธอเคยให้มา